อันนี้ก็มากินแต่เขาบ้านเขา
สู้กับปรึกษากันเนี้ยไปตั้งกล้องพร้อมกัน
คนละสองเนาะ
เนี่ย
คนละ
เขาตั้งไว้นานแล้วดิ
เอามาเฮาเอาน้ำแน่
เอานั่งเอาหยัง
ว่ามีนะบอกว่าจะเปิดเพลงใส่ให้แต่ว่ามีนะบอก
ใครใครเอาสองคน
เนี่ยเอาตังค์ไว้ก่อน จะเห็นไหม
เอาเปิดกับเปิดบ้าง
อ่ะ
เห็นว่าเห็นก็ว่า
เปิด เปิดแข้งได้นี่
หมอยทองนะนี่
บ้า พูดแบบนั้นไม่ได้
เนาะ
นะ
ถือหน่อยสิ
น้องครับ
ถือกล้องเหรอ
อวยมาทางนี้นะ วันนี้แต่งตัว
อากี่เดือนแล้วคะ ใส่ชุดคลุม
โอ้ยอย่าท้วงอย่างนี้นะ
เสียสันก็ได้ลูกน้อยว่าเสียสัน
ต่อยปากแตกนะ
หืม
กี่เดือนแล้วเนี่ย
เสียสัน
ฉันต่อยเธอ
คือว่า
ได้เห็นเขาโพส
นะ
ดูเจจาวันนี้
นี่
ได้ลูกอ่ะ
อ่ะ
อืม
ก้อนที่สองของวัน
แกไปใส่แกก็จะบ่ใส่ดอกกางเกงขายาวนี่
เรียนรอแล้ว
ได้บ่ได้
ไปยัง
เราบ่ตื่นเต้นดอก
ไปยังก็ใส่
มันจะไปใส่อย่างไหนบุ้งขาวนี่
บ่สันพุ่นแหมบ่แม่นสันนี่เด้
อันนี้ใส่เปล่าเนาะ
สันพุ่นแหมสันกับพี่กิตพุ่นแหม
โอ้ได้ลูกอีก
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้า
ดูเค้กเจจ๋าตะดมจะเป่าไหม
เออปักสัน
บ่บ่เป่ากับโปะหนาเลยแหละเนาะ
บ่เห็นโพสต์รูปเมียโดนเหรอ
เนาะ
เออ
ไหน
ทำไหนอีก
โปะหน้าเลยอย่างเงี้ย
ใช่สันนี่ล่ะบ่เห็นโพสต์
ทำไหน
ใบไม้นี่กินได้ไหมเนี่ย
รูปเมียไอเทียเดิน
กินได้หมดค่ะ
เออ
ใบเตยค่ะ
ไม่เอาหรอกมันหยา
บ่บ่ค่อยได้โพสต์รูปเมียไอเทีย
อายุถึงบ่กับบ่หูนะ
ว่าเป็นเฒ่าแก่แล้วนะ
อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบเก้า
สามแปด
เราต้องเอาหลวงปีหนึ่ง
เอาหลวง
เอาหลวง
อันนี้เออไม่เป็นไรค่ะ
มันก็บ่ถ่ายช่องเจ้าของ
อยาก
เอาเขาใส่กูถือเนาะ
เอามันก็ถือสองมือสิมึงเห็นบ่โอ๊ย
อยากหลวงใช่ไหม
มึงเห็นเขาเฮ็ดบ่
อันนี้สามแปดเก้าอันนี้นะ
เอออันนั้นใช้แล้วใช้อีกได้ไม่เป็นไร
เอา
ไป
เสื้อไผ่จ้า
เออไปมันตื่นตื่นเต้นวันนี้เขาเห็นด้วยเหรอ
ตื่นเต้นใหญ่เลยโอ้เขาสิมาเสื้อไผ่โอ้ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นแทนโอ้ ตื่นเต้นหาแน
อ่ะทางหนุนตื่นเต้นแทนเหรอ
่
ตื่นเต้น
อ่ะตื่นเต้นไหมบ้าง
โอ้ตอนตอนโอ้ยฮอน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จุดไฟใส่มือเจ้าของ
คืนนี้ต้องจัดกี่ดอกดิ
ไม่มีอะไรให้หรอกค่ะก็เลยซื้อเค้ก
นอนบนมือ
ตามอายุคืน
มา
ฮะ
นี้จัดตามอายุ
ว่าสิซื้อแล้วซื้อเบียร์มาเราก็บ่กินเนาะ
มีปัญญาดอก มีปัญญาดอก
พูดได้ไหนว่าเราเมื่อกี้
เป็นอย่างคือ
ระหว่างมันบ่แซ่บ
นอน
เฮ้ย
อันนี้เราไม่มาแซ่
อย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งรับ
อืม
แหม
หมุนมาเป็นไร
เออเอามามาเอามานี่
พ่อไปก่อนไปไป
เอามานี่ เอามานี่
สิถ่ายคลิป
ฮับฮับฮับ
ช่องเจ้าของคือบ่
แดน
Happy
ทาย
แดน
Day to you
birthday
เอาไว้สุ
Happy birthday to you
ตื่นเต้นแน่ Happy
Happy birthday Happy birthday
เป่าเค้กลูก โอ้ยให้เจ้าเป่าไม่ได้ให้ลูกเป่า
Happy birthday
เออ
to you
ให้เราลุกขึ้นมาเต้นขึ้นสอรอ
หายอดน้ำ
Happy birthday เออเอาต้องเต้นนะไม่งั้น
เลย แค่เป็นท่านี้ไหม
เออเด้เออเออเต้นบ้าง
เตะ เอ้ย อย่างนี้น่ะ
วันเกิดเลี้ยง
สุขสันต์
มือ
หยังคะ
วันเกิดค่ะไม่มีอะไรให้นะ
มือนี้เหย้าวัคซีนแห้ง เออเจริญพร
ซื้อเค้กมาให้นี่แหล
เขาก็บ่
ให้แต่ตัวก็พอ
ะ
ก็บ่ให้อันจับกลุ่มกันเด้
ว่าวะ
โอ้ยเงียบก่อนดิฝน
สะออยออยแล้วนะเนี่ย
ห้านี่
พอไหมนี่
ข้างหนุนหายกันเหรอ
เออ
พอได้ไหม
ฟังเขาก่อน
ได้ไหมคะ
เว้ามาแทรกที่หยังนี่กระดอกกระเดีย
อ่อย อ่อยมาพอได้ไหมคะ
หือ บ่ต้องมาหัว
อืม
พี่คะ เอาหนูไหมคะ
พอแล้วเด้เนาะ
แล้วอยู่เลย
เอาฝ่าเป่าเถอะอยากเหรอ
โอ้
โอ้ยอยากแล้ว
ก่อนไงเนาะ
บักลือ
อยาก
บักลือมาว่าอยากแล้ว
โอ้ยเราเขินอยู่ อย่าหายแหม
เกิดมาบ่เคยเลยเลยเลย
แม่นบอก
อีนี่เกิดเป็นคนมาเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เอาครั้งแรกเอา
เนี่ยเนี่ยไม่เป่าบอโอ้บ่เคย
บ่เคย
ก็ถือไม่เป่าสู้คู่เป่า
เอาเป่าเอา
สื่อเมีย
เอาเป่า
เอา
เขต
บ่
ห่วย
แดนมาลองเพลงอีกแล้วเร็วๆ
ไม่เป่าของเมียนะคะ
โอ้ยบักสองโต
แต่เป่าของเรา
บักสองโต
เมียตัวเองไม่เป่านะ เป่าของเมียเพื่อนเอ
เอ
เอ
อ
อ
อโอ้เลิศค่ะ
สมบัติผัดกันชม
เลิศเลิศเลิศ
กินมานี่
ของเมียไม่เป่าอ่ะ
เออ
อ่ะ
เลิศ
เลิศ
น้องๆมีผัวหรือยัง น้องมีผัวไม่เปิดตัว
พี่อ่ะ
เงาะสามโลร้อย
ผัวผัวน้องก็นอนข้างๆนั่นแหละนะ
ผัวผัวโตก็นอนข้างๆนั่นแหละบ่ต้องไม่ยิ้ม
เอาลองเพลงให้พ่อเร็ว
Happy birthday to you
ไปนะ
Happy birthday
นั่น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 เห็นผัวนั่นนั่นนั่นผัวผัวค่ะ
Happy birthday to you เป่าได้ย่างนี่เว้ย
อ่ะอ่ะ
เลโตเนาะ โอ้
โอ
ย
โอ้เจริญพร
้ยฝนตกเลย
เกิดมาเกิดเป็นคนมานี่
มาเด้ อ
เออ
มาเด้อขวัญเอ
เอามางูไหม้เอามา
ย
ไม่มีอะไรให้หรอกค่ะ
งูไหม
มีแต่เค้กนี่แหละ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาเจ้าก็บอกว่ามันบ่แซ่บก็เลยเอา
บ่เป็นหยังหรอกค่ะ
แมน
เค้กมาให้กิน
กินศิลานะแซ่บเหมือนกัน
ไม่ตั้งแต่เราสุมหัวกันเราไม่เคย
จ้า ซีมซีมจ้าซีมลาด
แอลกอฮอล์เลยนะ
ใช่ไหม
เลยล่ะ
ใช่
ก็เราไม่มีแอลกอฮอล์ไงเรากินแต่โค้กเราเป็นเด็กดี ไม่ใช่เหมือนคนยโสยโสก็กินเหล้ากินเบียร์กินโซดงกิน
ตะวันดงตะวันแดงอืมคนยโส
เออ วันดงวันแดงเราอยู่แต่ในโรงในไร่
ใครน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ว่าพื้นเลย
พอนี่มันน้ำเนินนี่อยากรู้อยาก
บ่ได้ว่าพื้นเนื้อฝน
เขามีจานมาให้ด้วย
เออว่ะ
เขาห่อมาด้วย
บ่ต้องมาหัว
เดี๋ยวเราผ่าให้
เอายิ้มนะ ยิ้มใส่กล่องในฝน
ไม่ให้แม่ขายเรากินสิ
อีละคำเพลง
ไม่ อันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้เรา
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกไหนทำยังไงเหมือนเมื่อคืนน่ะ
จะกินตัวไหนนี่
เธอกินตัวนี้ไหม
ได้กินกันนะ
อันนั้นจบ
พี่ไม่มีลุยไม่ต่อแต่นี่ก็โต
กินก่อนอายุ ไม่รู้นะ แต่เห็นมันเด้งในเฟซว่าสามสิบแปด
แต่สามสิบแปดนั่น
เอา
แมนเนาะ
คือบ่ห้องมา
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเฒ่าปานนี้เลยเกิดเป็นคนมา
เอาสุขสันต์มันเกิดตะโดมพูดเสียงดังๆ
ที่ไหนบ่เฒ่าสักปี
ป้าสองปีกับสี่เร็ว
หน่อยเดี๋ยวเปิดเปิดเสียงมันได้ปะ
บ่เคยมีผัวเห่าปานนี้มังกรเลยไหม
แมนบอ
ค่ะ
ปีที่แล้วก็ยังหน่อยกว่านี้เนาะ
โอ้
ดูที
เออ
เอาว่าวติล่ะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเก่า
หุย
Happy Birthday ค่ะ ขอให้ตา
Happy Birthday ค่ะ น้องน้ำฝนค่ะ
ภาพร่างกายแข็งแรง
เปลี่ยนคำไป
เอ็งเอ็ง
นะคะ
birthday เงิน
happy birthday ใคร happy birthday ไอ้ลือบ่
เป็นเลขบัญชีเดี๋ยวบอ
โอเวีย
อะไรบัญชีวลาอะไรบัญชี
คำอวยพร
เอา
บ่
Happy Birthday เสี่ยดม
เปลี่ยนเป็นเลขบัญชี
เอาเลขบัญชีบ่ล่ะ
ขึ้นหอดอายเนี่ยเด้อน้อง
ตัวนี้ซอดใจะเย็น
อีหยังซอด
เฟซกะเล่นบ่ได้เป็นเดือนพุ่น
อันนั้นมันใส่บอกผ่านเลยตัวนั้น
โอ้ยสมพื้น สมพื้น
นี่ก็ใส่
สม
โอ้ยเข้ามา
ข้าว
มันบอก
อวยพรยังมาสมผืนกันอยู่
อืม แสบน้ำแสบน้ำ
สละดังหลาย
อันนี้งูไหมบดเอางูไหม
อันนี้
เอางูไหม
ดังแหมติ
ของเมีย ซื้อมาเซอร์ไพรส์
อืม
เอาทายเอาของ
เป็นหยังคือบ่ให้ผัวดึงให้
ตลาดตรงๆดิ
หัวบอกด้วยนี่
ฮะ
หน้าสดค่ะ
ผัว
หน้าสด
ตรงๆไป
ผัวผัวไม่ดึงดังให้เหรอ
คน
ลองทายไป
ไม่มีผัวค่ะโสดค่ะ
พอแล้วเธอตักให้ใคร
เหรอโอเคจ้ะ
ผัว
กะ
เอาผัวว่า
เนี่ย
คลิปนี้ว่ามีแนวบอกหลายพี่น้อง
ในกินตี
หัวกินมาอย่างอยู่
การมาวันเกิดเขาเดินเนาะ
ฝนเอ้ยมากินมาอย่างกันนี่ลานนี่
ว่าฝนเอ้ยมาเด้
ฝนเอ้ยนี่
นี่
อหล่าเอ้ยคำเพงเอ
เอาอวยพร้ให้คนแน่
ย
ไม่อยากกินลูกนี้
ฝนเอ้ย
โมเมนต์ไว้พ่อส่งกับผม
เอออาปาก
กินลูกนี้ได้ไหม
อุ๊ยอะไรบอก
เอาอาปากอาปากล่ะคำเพง
เธอกินอันนี้ไหม
พูดครับว่าไปครับ เดี๋ยวสิอวยพรนะครับ
หล่ะคนสวยคนดัง
อวยพรให้
ไม่ต้องตัก
ดังแมบ
เอาก็อยากตักให้
เงินหมื่นบัก
กล่อง
ไง
ต้นปี
ตัว
เอา
ไม่เอาเยอะ
เงิน
บ่เอา
ใช่ไหม
แสนเบิร์ดบ้าเด็กแก้วไม่ได้โจก
หลาย
ไม่เอาเส้นเดียว
กูไม่ได้ยิน
กูไม่ได้ยิน
เอาฝอยทองเส้น
เอา
ทีมงานพวกพี่ก็มีแต่อย่างนี้แหละ
เดียว
มึงสวดมนต์นะมึงอันนี้
ฮะ เอา
อยู่ไกลเนาะ
อวยพรในใจเนาะกะกะ
นางพนมมือนะวะเฮีย
ดูแต่ละคนดูแต่ละคน
เอากระสวดแหมสวดให้เราแน่เร็วๆจักบทเพลง
สวดบ่โอ้ย จะไปสวดอีหยังบ่เป็น
คันอยู่ไกลก็ซองไปแล้ว
เอาตะดมไว้
พระเนาะ
มือได้สิมาล่ะ
ยกมือไหวแล้ว เออ เอา
บ่ไปก็ไปหา
แต่มานี่เดี๋ยว
เราตั้งไว้
อ่าอาจารย์
เอาให้
พ่อมา
ถ่ายอยู่ได้นี่
บ่มี
เอาอาจารย์เร็วๆมาเดี๋ยว
บ่มีแนวอวยพรหลายครับ คิดบ่ออกบอกบ่ถือครับ
อ่ะพนมมือมึงแหละพนมมือ
บ่เห็นจะโดนแล้ว
มือมือมือ
พนมมือเอาเอา
มันยังขัง
มือมือมือ
เอ้ยไอ้งามขึ้นวะนี่
พนมมือเร็ว
ไอ้ขาวอ่ะ
โอ้บ่ได้ทองมาแต่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เอ้ย อยู่เป็นเนาะ
พนมมือนั่ง
สาธุครับ
สาธุ
หันไปทางนู้น
เดี๋ยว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 
ว่าเป็นไหวเนี่ย
เออไม่ไหวแต่เมีย
จะจะอวยพรนะครับ
เออสิไหวแต่
แหม
วันนี้จะอวยพรเป็นภาษาธรรมดานะครับ
เมีย
ไม่ใช่เป็นภาษาบาลี
เอาบาลีด้วย
มารีน้ำ
บาลีอวยพรไม่ถูกหรอก
อยากฟัง
เออบาลีนำ
ไม่ได้เรียนบาลีจบบาลีมา
เอาเอาเอา
มันจบมาหน่อยนะครับเนาะมื้อนี้ก็
อ่ะ ยะถาวริวหาปุราปริ
เดี๋ยว
อันนั้นมันขวดน้ำหรือเปล่า
ให้ซับไปเลยบอกก่อน
เก็อีผ้าไงเนี่ยนะ
น้ำฝนรับพรจากไอ้น้ำเด้อโอนมาพร้อมนะครับเด้อรับพรทุกคนทุกคนนะครับนะอยู่นี่ครับนะครับเพราะว่า
เก็อีว่าเจ้าค้าเกีย
อ่ะ
กะมื้อนี้กะอวยพรครับดินดีเดี๋ยวหนาวว่า
เออ
ว่าบ่ออก
ทำไมมันไม่ลื่นเลยอะวันเนี้ยมื้อนี้กะยินดีครับได้มารวมกินเขาวน้ำกันทุกคนทุกคน
มันจะแตกอิ่มเหรอเด้ ครับ
อ่าตื่นอ่ามีสุขภาพแข็งแรง
บาปเด้อเจ้า
นะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมือดีวันเกิดครับสุขสันต์วันเกิด
อืม
นะครับเนาะก็เป็นมงคลดีอันยิ่งนะครับเนาะเป็นมื้อนี้ก็วันเสาร์นะ
เอาจะดม
ลิ้นพันกันเลยวะ
ครับเนาะ บอกอะสามสิบเอ็ดปีครับ โอ้บอกจะได้ลิ้นพันกันนะ
อืม
มันอิ่มแล้ว
เหมือนคนเมาเลยไม่ได้กิน
เดี๋ยว
มัน
เลยนะเนี่ยวันนี้
เมาเค้ก
มันใส่ลิ้นหลายนะ
เดี๋ยวครั้งต่อไป
สับซึ่งไรสับซึ่งไรห้องอ่ะ
สับซึ่งหลายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซับไปเลย
เออ
บานี้กะไว้พรวันเกิดครับกับสุขภาพแข็งแรงครับ
บอกก่อน
ไปใส่มาใส่โรคภัยใหญ่มีอ่าติดมาเลยครับเด้อเพราะว่าสิติดเท่านำนะ
เอาเอา
เอ่อวัคซีนในขีดไปแล้วครับ
บอกดีเลยล่ะ
เอ
ไปเที่ยว
อคือ
เอ่อ
กูเป็น
เสย
ไป
อมตะแล้ว
อืม
เอ่อถ่ายคลิปกับยอดวิวขึ้นดีๆหลายๆนะครับเนาะ
เอ้ยต้องละสิ่งต้องการ
ย่ำได้เงินสิได้มากินน้ำกัน
เอ่อ ยำใดก็ได้มากินน้ำกันนะครับเนาะยำยืมกันก็ได้ยืม
เออ
เอ
ง่าย
อแก้วมาคำนี้ครับ
เออ
บ่ได้เลย
งั้นอยากยืมก็ให้มันได้ยืม
ๆเอออวยพรก็เอาซ้ำนี่แหละครับบ่มีอีหยังว่าไรลืมครับ
เอาเอาอีกจังหนึ่งนาที
โอ้ยบ่มีแนวบอกไผสิมีแนวบอกคักมันนั่นเนาะ
เอาแล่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 
แล้วบ่เลย
แลแล
เอาแล่แล่จักหน้อยแล่จักหน้อย
ไม่ได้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 
ก็ใครครับ
เอ้ยมันอายเอ้ยไงแน่ไงเจียวิเลียละอ๋อ
เดี๋ยวให้น้ำฝนเขาอวยพรแน่น้ำฝนเขาอวยพรแน่
เออน้องน้องฝนอวยพรแน่ว่า
คนดังอ่ะ
โอ้ย thank you เลยขายค่ะ
นี่เอางุมไว้
อันนี้เลย
โอ๊ยอวยพรไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะคว่ำครับ
บ่ได้ยิน
ขอให้ตาดมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอฟ
ของขวัญวันเกิด
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
เจ๊จ้าก็ซื้อมา Happy Birthday
เอ้าเต็ม
ฮะ
เด้งออก
เอา มันคือเด็กออก
น้องน้ำฝนโทรมาครับได้จังหวะกำลังเป่า
บ่มีอย่างไร
เอาไม่เอาไม่มาท่านได้ยิน
เค้กพอดี
เขาซื้อมา Happy Birthday นี่ มื้ออื่นมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
เพื่อไปกดถืออหย่างมัน
ก็ซื้อมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เขากินมื้ออื่น
ไม่มันไม่ได้เต็มเลย
เป็นน้องใหม่ไหม
รถพ่วงเกิดพร้อมพร้อมกันกับตาดมเลย
เราจะได้ก็ดูดีดอกลองละเอ้ย
วันนี้ใช่ไหม
เนอะ
เงินนะ ไม่มีเลยรู้สึกว่าแก้มมันจะสวดออกไปเยอะแล้วเนี่ย
เนี่ยรถพ่วงออกวันนี้ตาดมก็ออกวันนี้ต่อไปก็ฉลองก็ฉลองพร้อมกันในวันนี้
ได้เลย ปีหน้าว่ากันไหมนะครับเนาะ
อย่าส้นลวดเยอะนะช่วงนี้
อืมปี
พบพอกันไหม
แก้มออก
หน้าว่ากันใหม่
แต่ว่าปีนี้ฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ
กินข้าวโตนะ
เกิดอย่าเกิดหนาฮ้อนหนาฝนเกิดหนาหนาวคือข่อย
อย่าอย่ากินส้นลวดนะดูนะแก้มมันเป๊ดออกเยอะแล้วเนี่ย
ผู้ใดนอนอยู่ข้างๆนั่น
โสดจะโสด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 
อ๋อติอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย สูตรตลอดเลย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่จะเปิดแชทให้อ่านนะว่าอยากสิเว้า
เอามื้อนี้คือได้ใส่ชุดพยาบาลอีหล่ะ
อันนั้นงุ่มแน่
สุดนอนตัวนั้น
เออ
งุ่มยังไง
เอาเป็นชุดพยาบาลบ่
ไอไปหาได้ยังนี่ไอฉีดวัคซีนแล้วนี่
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ไอเป็นอมตะแล้ว
มางุมไปเออ
ขอให้เสี่ยดมสุขภาพแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรือง
คลิปนี้
แค่ไอซื้อชุดพยาบาล
เฮงๆรวยๆ
ขอบขอบคุณเค้ก
มาให้ใส่เลยใส่ขาไมโครนี่
กับ ขอบคุณเค้กของช่างเอี่ยวกับเจ๊จ๋าด้วยนะคะ
มีอะไรก็เราก็จะไม่ลืมบุญคุณนะครับ นี่ครับทั้งสรอ
นะคะ ขอบคุณนะคะเค้กอร่อย
ทั้ง ทั้งสรอและก็เสี่ยดมนะครับ
ปีหน้าเลยเลยนี่
อันนี้เราฉุกเฉินนะครับ
โอเคเด้อ
ก็เราก็มากินด้วยกันตลอดนะครับ ไม่เคยทิ้งกันนะครับ
เชิญห้องไอซียูครับ
โอเคป่ะนี่
โอเค ตามนี้ครับ อันนี้ก็หมอยทองนะครับ โอ้ย
ฝอยทอง
โอ้ยหมอย
พลอย
คนยังเบิ่งดี
ฉันอยู่นี่
คนคนคนมาเบิ่ง
โอ้ยน้ำลายหย่อยใส่เอาไปกินเลย
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
อืม
ค่อยว่ากันใหม่ บ๊ายบาย บายบาย
เธอ